สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone ครับก็มาอยู่ในเกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนครับมาลงสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับเป็นสนามรังเหย้าครับของประเทศไทยเราครับทีมชาติไทยเราครับก็โอเคครับวิธีทำไม่ได้ยากครับเดี๋ยวก่อนเริ่มคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับโอเคครับลิงก์ดาวน์โหลดครับแปะไว้ใต้คลิปครับไปดาวน์โหลดกันได้นะโอเคเมื่อดาวน์โหลดกันแล้วครับก็เดี๋ยวทำการแตกไฟล์นิดนึงนะครับ คลิกขวาแตกไฟล์ได้เลย โอเคครับก็จะได้ไฟล์สนามราชมังคลามานะครับอ่ะเดี๋ยวเราทำการ Copy ครับหรือ Cut ก็ได้นะ นี่ครับ Rajamangala National Stadium นะครับ กดคลิกขวาแล้วก็ Copy หรือ Cut ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดไป ที่ไดเกมนิดหนึ่งนะครับ ก็ให้ทุกคนครับเข้ามาที่ Sider ครับแล้วก็ ในส่วนของคอนเทนต์ครับแล้วเราไปเลือกอ่า Stadium Server นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาตั้งชื่อโฟลเดอร์นิดหนึ่งนะครับ นี่ครับเป็นไทยลีกแล้วกันนะฮะอ่ะแล้วก็วางเข้าไปนี้เลยทั้งโฟลเดอร์เลยครับ สนามราชมังคลานะครับผม อันนี้สนามแปลงมาจาก PES หกนะครับ โอเคหลังนั้นก็มา Input ครับแบบทีมมันนิดนึงนะครับอ่าผมจะแปะลิงก์เทคไว้นะครับ สำหรับอ่าโค้ดของมันนะครับสนามราชมังคลานะก็ Copy ไปแปะวางได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งโค้ดไว้ให้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมขอเคาะอ่าเนสกอนนะครับโอเคเดี๋ยวเราทำการ Copy ไปเลยนะครับ นี่ครับทั้ง ทั้งแถบเลยครับโอเค Copy ปุ๊บแล้วก็ไปเปิดอ่า map team นะครับที่อยู่ใน Stadium Server นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะอ่ะกด map team ได้เลยโอเคนี่ครับ นี่ครับให้เราพิมพ์นี่ครับ ให้เราพิมพ์ sharp แล้วก็ไทยลีกนะแล้วก็วางตัวเทคตัวโค้ดของราชมังคลาไปนะครับประมาณนี้แล้วก็ทำการนี่ครับตัวเดียวกันเลย Copy มาแล้วแปะวางเลยครับ อ่านี้ทำให้ดูแล้วครับผมทำแล้วรอบหนึ่งนะ นี่ครับจะต้องเหมือนกันนะประมาณนี้ โอเคเสร็จแล้วก็ทำการ save text ในตัว map team ได้เลยนะครับนี่ครับจะต้องมีสองบรรทัดนี้นะ คำสั่งถึงจะทำงานนะครับโอเค อ่ะหลังจากนั้นครับก็เดี๋ยวปิด text ไปนะครับแล้วก็ ไปดูแล้วครับตัวอย่างภายในเกมกันครับว่าเป็นยังไง นี่ครับเราก็เลือกอ่าทีมชาติไทยขึ้นมาครับครับธีราทรครับ เจอกับญี่ปุ่นแล้วกันนะฮะ ก็ทำการกด kick off เข้าไปเลย เดี๋ยวเราไปดูครับนี่ครับในส่วนของ home ground นะมันจะไม่โชว์นะ อันนี้เคยสอนกันไปแล้วนะครับสำหรับการเลือกอ่า manual selection นะครับแต่อันนี้เราไม่ต้องเลือกเนาะให้มัน auto switch เป็น home ground แล้วกันนะ โอเคครับรอโหลดสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า อ่า detail ครับในราชมังคลาครับจะ เหมือนขนาดไหนครับแต่ว่าขอบอกกันครับมันแปลงมาจาก PES หกนะอาจจะไม่สมจริงเท่า อ่าเขาเรียกว่านะ texture ของของ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับแต่ว่า ใช้ได้ครับประมาณหนึ่ง โอเคครับมาแล้วครับนี่ครับราชมังคลานะครับสนามอ่าราชมังคลากีฬาสถานนะครับของทีมชาติไทยแล้วนะครับ อันนี้เป็น match day นะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับอ่า stadium อุโมงค์ครับเดี๋ยว ในคลิปต่อๆไปผมจะทำขึ้นมาแล้วก็ อ่าให้ทุกคนครับไป input ตกแต่งให้เรียบร้อยนะ อันนี้ผมใส่ no crowd ด้วยนะครับไม่มีผู้ชมนะ ประมาณนี้กัน save detail ไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็อาจจะไม่ได้สมจริงเลยมากนะเพราะว่า texture มันเป็น PES หกนะมันไม่ใช่ texture ของ PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับโดยแท้จริงนะ เพราะว่าเราไม่มีสนามรังเหย้าของทีมไทยนะสำหรับใครที่ชอบ เล่นทีมชาติไทยนะครับก็ไปดาวน์โหลดกันมาครับเป็นรังเหย้าได้นะครับ สำหรับใครที่เล่นฟุตบอลครับเป็น อ่า national นะครับเป็นทีมชาติแล้วกันนะฮะ ประมาณนี้ แล้วมาดูนักเตะทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ วิธีลงครับก็ไม่ยากครับอย่างที่ผมบอกไปนะ ลงง่ายมากเลยนี่ครับ อ่าประมาณนี้ครับ ก็โอเคครับประมาณนึงนะ ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับไป ก็มี ผู้ตาม YouTube ครับก็ขอให้ทำเกี่ยวกับสนามพวกไทยลีกมาครับแต่ว่าผม ยังไม่ทำเลยครับไม่มีเวลาทำนะเดี๋ยว ถ้ามีคอนเทนต์หรืออะไรดีเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำมาลงให้แล้วกันนะครับ นี่ครับ สารัตนะเมื่อกี้คริสตองโดนะ ศิวลักษ์นะครับธีรทรนะ โอเค ธีรศิลป์ไม่ได้ลงนะครับ อดิศักดิ์ไกรสอนนะครับ ทิติพันธ์สนาทิพย์สงกสินนะครับประมาณนี้อันนี้จะเป็น ในส่วนของ scoreboard Dream Patch นะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันก็ เหมือนอยู่นะไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับอย่างที่ผมบอกไป อันนี้เป็นการลงสนามเดี่ยวๆนะฮะไม่ได้ลงเป็น stadium pack นะครับ ทีมใครทีมมันนะ ใช้ได้เลยครับ อ่าเขียนลูกเริ่มเล่นครับประมาณนี้ นะโอเคครับประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ก่อนจากการนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe กับช่อง Plern Zone ครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในใหม่คลิปหน้าผม See you again นะผมสวัสดีครับ